สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ นุ้ยสุจิตรานะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยจะมาพูดนะคะ การใช้คำพูดของคนนี่แหละค่ะ มันสุดยอดจริงๆนะคะ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคุณน่ะพูดสิ่งไหนออกมาจากชีวิตของเรา คุณเคยสังเกตไหมคะว่าคำพูดของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลในการใช้ชีวิตของเรานะคะ นุ้ยเคยสังเกต บ้านบ้านหนึ่งอะค่ะ ที่เขาใช้คำพูดแบบไม่เพราะเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่เพราะ คือใช้คำพูดในการผิดทาง ใช้คำพูดว่า เฮ้ย ทำไมฉันจนจังวะ ทำไมฉัน ชีวิตมันลำบากจัง ชีวิตเขาก็จะพบกับความจนความลำบากอยู่นั่นแหละค่ะ แต่วันนี้นุ้ยมีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับที่ใช้คำพูดของเรานี่ค่ะ ให้มีความรู้สึกดีๆ คือเปลี่ยนชีวิตได้เลยค่ะ จากด้วยคำพูดของเรานี่แหละ คือพูดง่ายๆอ่ะ ใครไม่ให้กำลังใจล่ะ เรานี่แหละเป็นคนให้กำลังใจเราด้วยคำพูดของเราเองนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยก็มีคำพูดที่เด็ดๆนะคะ ในการพลิกชีวิตของคุณนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นุ้ยได้ทำอย่างแบบตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนน่ะได้นำไปใช้นะคะ เป็นอีบุ๊กนะคะ ราคาอยู่ที่หมื่น แม่ ไม่ถึงหมื่นหรอกค่ะ ราคาหลักพันนะคะ 1,299 บาทค่ะ 1,299 บาทนะคะ เป็นอีบุ๊กนะคะ เป็นเหมือนหนังสืออีบุ๊กค่ะ คุณไปอ่านได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยากให้นุ้ยอัดคลิปด้วยนะคะ อัดคลิปด้วยแล้วก็พร้อมอีบุ๊กนะคะ ราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 3,599 นะคะ วันนี้นุ้ยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรในชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราอะฝึกพูดในสิ่งดีๆ เราไม่รู้จะพูดยังไงอะ นุ้ยเนี่ยแหละค่ะ มีคำพูดไกด์ไลน์ มีคำพูดดีๆให้กับคุณนะคะ เพื่อใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ ทางทุกช่องทางอะค่ะ ที่มี TikTok มีเฟซ มี TikTok มี YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ ทักมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ